สวัสดีค่ะสาวสองสายฝอก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ นี่จะบอกให้วันนี้มีเพื่อนสาวนะ สนิทกันมากเลยนะเขาเป็นเจ้าแม่นะ แต่จะเป็นเจ้าแม่สายไหนนี่เราไม่รู้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปถามเขากันนะว่าเขาต้องการอะไรเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ช่วยเอ่ยแนะนำตัวเองเร็วๆอ่ะ
เดือนนะคะ อยากให้เพื่อนสาวมาช่วยดูสิคะเนี่ยหน้า
แผลเป็น
ดูมีแผลเป็นนะแล้วก็ฝ้า
ฝ้า กระ
กระทุกอย่างจุดด่างดำ
จุดด่างดำ งอก
โอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึง ตอนโควิดปิดนะคะแบบ
ซูมใกล้ๆ
ดูนี่ดูนี่โอ้โห
ผิว
ดูไม่ได้แล้วก็ไม่ อย่างผิวทั้งผมทั้งผิวทุกอย่างเลยค่ะ ดูไม่ได้ต้องปิดค่ะใครอยากจะอยู่แบบโสมๆใครอยากจะอยู่แบบโสมๆเถอะเถอะ
ปิดให้หมด นี่ใช่ไหมเดี๋ยวปิดให้หมด
ไม่เอาค่ะปิดให้หมด
ปิดฝ้า
ปิดฝ้า
ปิดกระ
ปิดกระ
ปิดแผลเป็น
ปิดแผลเป็น
ปิดจุดด่างดำ
ปิดจุดด่างดำ
ปิดงอก
ปิดหงอก
ปิดให้หมด
ปิดให้หมดเลย
ด้วยวิธีง่ายๆค่ะแล้วเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกที่พี่ต่ายจะใช้ในการปิดฝ้ากระจุดด่างดำและแผลเป็นนะคะก็คือ Liquid Matte Lipstick ค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นโทนสีส้มนะคะ เพราะว่าเพื่อนสาวของพี่ต่ายเนี่ยเขามีผิวสีค่อนข้างที่จะแทน ส่วนถ้าใครมีผิวสีขาวนะคะ ก็ไปดูเอาคลิปก่อนหน้านี้ของพี่ต่ายนะคะ ซึ่งใช้ Liquid Matte Lipstick สีชมพูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหาอีกด้านหนึ่งค่ะ อ้าวเป็นยังไงคะเตรียมไหมคะ
ตรึมค่ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
เอาแล้วนะ
โชว์เลยค่ะ
ลงเลยเพื่อนตรงไหนที่มันมีความคล้ำนะคะแม้กระทั่งใต้ตาค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ และก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แทบไปเลยค่ะ แทบเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ ทำไมถึงต้องใช้ Liquid Matte Lipstick ที่เป็นสีออกส้ม เพราะว่าพอเรามีผิวสีแทน พอ Liquid Matte Lipstick ที่สีออกส้มแดงอย่างเงี้ย มันจะช่วย neutralize pigmentation ฝ้ากระสิวจุดด่างดำที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ ให้มันเลือนลาง หายไปได้ในบางส่วนแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้รองพื้นปิด มันก็จะสะดวกมันก็จะง่ายมากขึ้น พอพี่ต่ายใช้รองพื้นลงไปเนี่ย เราจะไม่เห็นเลยนะคะว่าเรามี ข้างล่างซึ่งมี Liquid Matte Lipstick สีส้มแดงอยู่ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เปรียบเทียบหันด้านนี้ด้านหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
หันอีกด้านหนึ่งค่ะ ตัวต่อไปที่พี่ต่ายจะใช้นะคะ ก็คือรองพื้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ MAC นะคะ Match Master นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ เป็น medium coverage นะคะ เราก็แค่บีบลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตามนี้เลยนะคะต่ายก็จะใช้แปรงอันนี้เลยค่ะ สำหรับที่จะทารองพื้นนะคะ เราก็แต้มรองพื้นตรงนี้ไปเลยนะคะ แต้มลงไปเลยค่ะ พี่ต่ายอาจจะพูดจาไม่ค่อยชัดนะคะเพราะมีหน้ากากนะคะ ถึงแม้ว่าได้ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตาม เราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของยี่ห้อเลยนะคะ
ไฟเซอร์ค่ะ
AstraZeneca นะคะ
ค่ะ
ตามนี้เลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ
ดูนะคะ
นี่เลยค่ะ ทามันลงไปเลยค่ะ ทามันลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ใครๆก็ทำได้ พี่ต่ายจะแต่งหน้าครึ่งหน้าให้ดูนะ เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่าง มิฉะนั้นถ้าหากว่าพี่ต่ายแต่งไปเลยทั้งหน้า เพื่อนๆก็จะไม่เห็นความแตกต่าง ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำนิดนึง แล้วเราก็แทบไปเลยค่ะ แทบมันลงไป ก็อย่างที่บอกแล้วไงว่า แทบเท่านั้นที่ครองโลกค่ะ แทบไปเรื่อยๆ อย่ากดแรงเกินไปนะคะเพื่อนๆ น้ำเนี่ยจะช่วยดันครีมรองพื้น ให้ซึมเข้าไปในผิว เพราะว่าผิวของเราเนี่ยมันจะมีรูขุมขน พอเราใช้ฟองน้ำเนี่ยดันเข้าไป มันจะทำให้ฟองน้ำเราดูจนธรรมชาติ และมันก็จะไม่หนาเกินไปทำให้มันดูไม่เค้กด้วยนะคะ บนใบหน้าของเรา เนี่ยค่ะ แทบไปเลยง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ทุกคนทำได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเราหันให้เพื่อนดู อ่ะหันอีกด้านหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะช่วยปกปิดแล้วในระดับหนึ่งนะคะ นี่พี่ต่ายใช้บางมากเลยนะคะ ไม่ได้ใช้หนาเลย เพราะว่าจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราจะเน้นงานผิวด้วย ไม่ให้มันดูหนาจนเกินไปนะคะ ตัวต่อไปที่พี่ต่ายจะใช้นะคะก็คือ คอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวนี้ถูกมากเลยนะ เป็นของ Essence รู้สึกว่าหลอดหนึ่งจะแค่ 2 ยูโรกว่าเองนะคะ พี่ต่ายใช้ 2 สีนะ เป็นสีสว่างกับสีเข้มนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ นี่ไงคะ แต้มไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต้มไปเลย เราสลับกัน ทั้งสีเข้มและสีอ่อนนะคะ ตรงช่วงชี้ตรงนี้เราก็เพิ่มความสว่างให้เขา ตรงนี้เป็นคอนทัวร์เราก็เพิ่มความสีเข้มลงไปให้เขาได้ แล้วก็เหมือนเดิม ฟองน้ำค่ะ แทบไปเลยค่ะ แทบไปเลยค่ะ นะคะ นี่ไง แทบ เสร็จแล้วสีมันจะผสมกันเองเลยนะคะ ระหว่างสีสว่างกับสีเข้ม มันจะเพิ่มความเนียนปกปิดให้ยิ่งขึ้น แล้วพอเราใช้ฟองน้ำ tap เนี่ย ฟองน้ำมันจะดูดรองพื้นออกไปในบางส่วนแล้วนี่ไง มันจะดูดไปบางส่วนมันก็จะทิ้งเอาความธรรมชาติให้เราเห็นไหมคะ ตรงจุดไหนที่เราต้องการที่จะให้ความสว่างกับใบหน้า เติมไปเลยค่ะความสว่าง นะคะ เติมไปเลยความสว่าง ตรงจุดไหนที่เราต้องการที่จะเพิ่มความเข้ม เพิ่มไปเลยค่ะ เพิ่มไปเลยค่ะ ความเข้มนะคะ หลังจากนั้นก็ แท็บไปเลยค่ะ แท็บมันลงไปเลยค่ะ เห็นไหมฮะ แท็บไปเลยค่ะแท็บไปเรื่อยๆนะคะ แท็บไปเรื่อยๆ แท็บเท่านั้นค่ะแล้วแท็บในจุดที่เป็นแสงสว่างก่อนนะเพราะว่าเราจะทำให้มีเกิดความเป็นไฮไลท์ขึ้นที่บนใบหน้าของเรา หลังจากนั้นพอความที่จุดที่มันสว่างเนี่ยมันเริ่มเนียนแล้วเราก็มา แท็บในจุดที่เป็นสีเข้มนะคะเพื่อนๆจุดนี้ค่ะ นะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วย สร้าง คอนทัวร์ ค่ะ shading นะคะ ให้เรา นะคะ tap ไปเลยนะคะเพื่อนๆ tap ไปจนกว่ามันจะเนียนนะคะอ่ะว่าไงครับเพื่อนสาว รู้สึกยังไงบ้าง
โห ขอจับหน่อยนะคะ
ดีไหมดีไหม
เบาบาง เบาบางแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแบบว่าอะไรอะยังกับ ไม่ได้รองพื้นอะ
ใช่ไหมคะ
ใช
แล้วค่วามชัดเจนในการปิดอ่ะ
โอ้โหเลิศ
เห็นไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมตะกี้ปื้นดำหายไปเลยอะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะแล้วก็ดูไม่มีความแตกต่างด้วยมีความเป็นธรรมชาติ
เบาบางไม่เหนียวเหนอะหนะ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆตามด้วยแป้งค่ะเพื่อนสาวเราค่อนข้างจะ exclusive นะคะก็ต้องใช้ของ MAC นะคะ Studio Fix ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แปรงนะคะพี่ต่ายแนะนำไม่ใช้แปรงนะคะมันจะมีพับของมันแต่พี่ต่ายไม่ใช้เพราะมันจะหนาเกินไป ใช้แปรงนะคะแทบลงไปค่ะอย่าเยอะมาก เราทำเป็นแค่เหมือนกับเป็นการเซตค่ะ เราเซตให้เครื่องสำอาง มันอยู่กับที่ นะคะเนี่ยอย่า tap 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 เราไม่แบบว่า โบ๊ะมันเยอะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นไงเอ่ย ความแตกต่างเนาะเนียนมะ
สวย เนียน
ชัดเจนมะ
ชัดเจนมากดู
นะแล้วเดี๋ยวเราจะ
ดูหน้าหนัง
แต่งเติมให้ดูนะว่าพอเราลงตาลงอะไรลงปากปัดแก้มนิดนึงนะเราเห็นความแตกต่างชัดเจนเรามาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆนะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆปิดฝ้ากระจุดด่างดำสิวและแผลเป็นนะคะเดี๋ยวเราไปถามเขากันเนาะว่าเขา happy หรือเปล่าเนาะเพื่อนสาวเป็นไงบ้าง
มีความสุขค่ะ
ผลงาน happy ไหม
happy มากๆ ดูที่คะสวยไหมคะ
เปรียบเทียบ
นี่ดูข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ข้างนี้เรียบร้อย
เนียนไหม
เนียนเบาบาง
นี่กดติดตามมันด้วยล่ะไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อแล้วเลิกทำนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ EP หน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยละสามีโดนจับแน่